สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มิสโมบ่ได้มากินบ่ได้มาหยังใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะมิสโมสิมาเว้าเรื่องการทำงานอยู่ประเทศฝรั่งเศสของมิสโมเนาะค่ะเนาะว่ามิสโมนี่เป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานที่แบบว่าใช้แรงงานในกำลังข้อมือหลายเนาะจ้าเนาะตอนนี้เป็นปัญหาของแม่บ้านหลายๆท่านเนาะจ้าเนาะมิสโมก็เปรียบสำหรับแม่บ้านอีกท่านหนึ่งเนาะจ้าเนาะในการทำงานเนาะจ้า มิสโมทำงานซูชินี่ <coughs> มิสโมก็ใช้ข้อแขนมิสโมหลายเนาะค่ะเนาะสำหรับการโล่ข้าวตัดปลาจับมีดล้างของทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นงานครัวหรือว่างานเลี้ยงลูกหรือว่างานที่ใช้กำลังข้อมือหลายเนาะจ้าเนาะว่าวิธีการรักษาข้อมือของมิสโมนี่มิสโมสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อที่แบบว่าหญิงไทยหลายๆคนเนาะค่ะเนาะที่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารผัดจั่งซี้ เสิร์ฟจั่งซี้แล้วก็อาทิเช่นกลุ่มงานของมิสโมคือกันเนาะจ้าเนาะว่า มิสโมใช้กำลังข้อแขนหลายมิสโมรักษาจั่งใดเนาะจ้าเนาะ มิสโมมีวิธีการแบบว่า safety จั่งใดเนาะจ้าเนาะว่าแขนเฮานี่เฮาใช้แขนในการทำงานหลายเนาะจ้าข้อแขนเนาะจ้าเนาะตรงคอตรงเนี้ย เลิกงานมามิสโมเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะในการบางเทื่อ มิสโมก็เอายามาคลึงจ้าเอาพวกแบบ ยาคลายกล้ามเนื้อนี่มานวดมาคลึงเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกของผู้หญิงหลายๆท่านเนาะจ้าที่แบบว่า เฮ็ดงานเกี่ยวกับครัวแล้วก็ หลายๆท่านก็ถึงขั้นผ่าตัดเนาะจ้าเนาะ ผ่าตัดแขนเนาะจ้าเนาะเอ้ยผ่าตัดเส้นตรงเนี้ยเนาะจ้าเนาะเอ็นน่ะแล้วก็ บางท่านใช้วิธีการฉีดยาเข้าเส้นเนาะจ้าเนาะ จากที่มิสโมสอบถามเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศมาหลายๆท่านนี่บางคนเลือกว่า กลับไปเมืองไทยแล้วก็ฉีดยาเข้าเส้นเลยมันจะดีขึ้น แล้วมันก็จะหายเร็วด้วย มิสโมมีปัญหามาปีหนึ่งนะจ้าเนาะจากการเริ่มทำงานครั้งแรกของมิสโมที่ว่ามิสโมเฮ็ดงานซูชิเนาะจ้ะแบบปวดแฮงจ้ะปวดนอนบ่ได้ปวดแบบปวดชาไปเลยนะจ้ะปวดแบบ คือจั่งแบบว่าบ่รับรู้เลยนะจ้ะแล้วก็มิสโมได้ไปเอ็กซเรย์เทื่อนึงนะจ้ะเอ็กซเรย์แขนทั้งสองข้างของมิสโมเลยนะจ้ะหมอว่าให้ต้องระมัดระวังในการใช้ข้อมือแต่ว่าการระมัดระวังบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วมิสโมก็ไปหาหมออยู่เมืองไทยเนาะจ้ะมิสโมมีโอกาสได้ไปหา หมออยู่คลินิกนึงอยู่เกาะพะงันช่วงที่มิสโมไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ ท่านหมอเพิ่นก็บอกว่า เลิกแบบขอหยุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำงานตรงนี้ได้ไหม มิสโมบอกว่ามิสโมเฮ็ดงานครัวมิสโมได้ยกหม้อข้าวอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่บ่แม่นหม้อข้าว5 ลิตรคือบ้านเฮาเด้จ้ะหม้อข้าว คิดว่าน่าจะ10ถึง20ลิตรนะจ้ะหม้อข้าวใบหนึ่งนะจ้ะ <coughs> ที่แบบว่าความหนักมันหนักมากๆเนาะจ้ะบ่ต่ำกว่า5กิโลอะจ้ะ เฮาต้องยกเนาะจ้ะเนาะจั่งอาทิของมิสโมนี่ใส่แบบใส่ข้อมือปาดปลายยกหม้อข้าวหุงข้าวหุงหยังจั่งซี้ มิสโมก็มีโอกาสได้ไปเอกซเรย์เนาะจ้ะเอกซเรย์แพทย์อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยแนะนำให้มิสโม ใส่ปลอกแขนเนาะจ้ะก่อนนอนใส่คล้ายๆกับเป็นเฝือกแขนบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะบ้านเฮาก็สิเป็นแบบว่าเฝือกพลาสติกเนาะเอ้ยเฝือกสีขาวไหมจ้ะเฝือกปูนพลาสติกน่ะปูนพลาสเตอร์บ่จ้ะปูนสีขาวๆแม่มิสโมจำบ่ได้ขอโทษขออภัยจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่แบบว่าอยู่นี่มันเป็นเมืองที่แบบว่าเมืองโมเดิร์นเนาะจ้ะเนาะ มีหมอก็เลยเขียนใบสั่งให้มิสโมไปซื้อปลอกแขนมาตอนแรกมิสโมแบบใจร้อนเนาะค่ะบ่รอหมอคือว่ามิสโมปวดแฮงมิสโมไปซื้อเองเนาะจ้ะมิสโมไปซื้อปลอกแขนมาข้างหนึ่ง85ยูโรจ้ะปลอกแขนน้อยๆนะจ้ะเนาะ85ยูโรก็ใส่แล้วมันก็ลดการเคลื่อนไหวของแขนได้เนาะจ้ะมิสโมก็เลย รอไปเอาที่แบบว่าหมอสั่งเนาะจ้ะอันนั้นมิสโมจ่ายสมทบไป25ยูโรเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงแล้วของมิสโมเอามานี่มัน100กว่ายูโรนะคะ127ยูโรค่ะ แต่ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสจ่ายให้เนาะค่ะเนาะมิสโมเว้าถึงปลอกแขนที่มิสโมเว้าถึงคือปลอกแขนตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ดีเนาะค่ะเนาะ ลดการเคลื่อนไหวของแขนเฮาได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันสิเป็นเหล็กนะคะ เหล็กดามไว้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ซอฟต์ค่ะแบบว่าบ่เกาะค่ะ เขาเย็บมาดีเนาะค่ะเนาะ มิสโมเว้าถึงเรื่องปลอกแขนในการ save ข้อมือหลายๆท่านเนาะค่ะนะที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการปวดแขนปวดข้อมือในการทำงานมิสโมขอแนะนำปลอกแขนค่ะ แต่คันผู้ใดใจร้อนก็ไปซื้อที่ร้านขายยาได้เนาะจ้าเนาะไปสั่งได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าสิแพงมากๆเลยเนาะจ้า คันไปซื้อเองนี่ข้างละ85ยูโรเนาะจ้าเนาะ หมอก็เลยเขียนใบสั่งมาให้มิสโมมิสโมแบบว่า มีบัตรทองจ้ะอยู่นี่เปรียบเสมือนบัตรทองเนาะจ้ะเนาะ carte Vitale ของประเทศฝรั่งเศสนี่มีประมาณว่า มิสโมมี mutuelle mutuelle ก็คือประกันสังคมเนาะจ้ะ ประกันสังคม Carte Vitale บ่จ้ะแล้วก็ mutuelle ก็คือประกันจ้ะ ประกันในที่ทำงานเนาะจ้ะจ่ายให้เดี๋ยวมิสโมสิใส่เบิ่งเนาะจ้ะมิสโมอยากสิมานำเสนอว่า ปลอกแขนตัวนี้เป็นปลอกแขนที่ดีมากๆเลยนะจ้ะเนาะสำหรับแม่บ้านท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแขนเนาะค่ะเนาะเรื่องข้อแขนข้อ เรื่องข้อตรงนี้เนาะจ้ะเนาะมิสโมอยากสิแนะนำให้ใส่คือมิสโมเนาะค่ะเนาะอันนี้มิสโมก็หมายถึงว่าก็ นี่มิสโมที่ใส่มาในลักษณะนี้นะจ๊ะเนาะ ดูทีวีนอนหลังอาบน้ำ มิสโมใส่เนาะค่ะเนาะซักด้วยสบู่ค่ะ ซักด้วย สบู่ค่ะเป็นกรดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มิสโมใส่สองข้างค่ะปัจจุบันมิสโมก็ใส่เนาะค่ะเนาะ มิสโมใส่เกือบทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิด เพราะว่ามิสโมเฮ็ดงานเกี่ยวกับตัดปลาแล้วก็หุงข้าวจังซี้มิสโมต้องมาใส่เนาะจ้ะใส่ปลอกแขนทุกมื้อใส่ไว้คือว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เนาะจ้ะเนาะมิสโมขอแนะนำว่าให้ท่านน่ะซื้อมาใส่เนาะจ้ะเนาะรักษาข้อมือเฮาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันลดการเคลื่อนไหวเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เวลาเฮานอนเฮาเฮ็ดหยังก็ซ้ำคือว่าข้อมือเฮาสิบ่เคลื่อนไหว มันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นหลายๆแล้วเนาะค่ะเนาะมิสโมลดการปวดแขนได้เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ มิสโมก็ใส่เบิ่งหนังใส่เบิ่งละครใส่นอนใส่เล่นโทรศัพท์ก็ได้บางท่านก็อาจสิแบบว่า บ่ได้เฮ็ดงานหนักจ้ะแต่ว่านอนทับข้อมือจ้ะ นอนทับจังซี่เนาะค่ะเนาะหรือว่าเล่นโทรศัพท์หลายจังซี้ สามารถซื้อมาใส่ได้เนาะค่ะเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆของมิสโมที่มิสโม เอามาใส่ไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อที่แบบว่ามิสโมอยากสินำเสนอว่าการ save ข้อมือเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามิสโมอยู่ในกลุ่มแรงงานจ้ะใส่ข้อมือนี่หลายมากๆมิสโมก็เลยอยากที่สิมานำเสนอเพื่อนๆว่าแนะนำให้เพื่อนๆว่าซื้อมาใส่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะตรงนี้เป็นเหล็กเนาะค่ะเนาะอันนี้ยืดหยุ่นได้เนาะค่ะเนาะว่า มือข้อมือเฮามือข้อน้อยข้อใหญ่เนาะค่ะแต่ว่ามิสโมอยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่มิสโมใส่เบอร์1จ้ะคือใส่เล็กที่สุดนะมันสิมีเบอร์1 2 3เนาะจ้ะเนาะเบอร์3นี่เป็นเบอร์ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะเหล็กอยู่ข้างในค่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นเป็นเหล็กบ่คะนี่ อันนี้ก็สิเป็นผ้าที่ยืดหยุ่นได้เนาะจ้ะเป็นผ้าที่แบบว่า ซอฟต์จ้ะ มิสโมหวังว่ามิสโม เอาปลอกแขนมาโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งหวังว่าท่านผู้ชมสิเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะจ้าเนาะกับท่านผู้ชมท่านใดแม่บ้านท่านใดที่มีปัญหาเรื่องข้อมือข้อแขนเนาะค่ะเนาะปวดข้อแขนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางท่านถ้าเกิดปวดหลายๆถึงขั้นเป็นรูมาตอยเนาะจ้าเนาะรูมาตอยนี่ต้องผ่าตัดเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันสิชามาจากตรงนี้เลยเนาะจ้าเนาะตรงจักแร้ของเฮานี่ชาส่งผลกระทบมาฮอดปลาย ประสาทของนิ้วมือเฮาเนาะจ้าเนาะถ้าเกิดผู้ใดเริ่มที่ปวดมือเริ่มที่ปวดคอนั่น มิสโมแนะนำให้ซื้อมาใส่นะคะนะ โอเคค่ะ เห็นบ่ มิสโมใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ ในการรักษาข้อมือข้อแขนของมิสโมในการทำงานเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่ผัด เฮ็ดงานผัดตลอด ยกของหนัก ยกของแข็ง หรือว่าอุ้มลูกจั่งซี้ สามารถไปซื้อมาใส่ได้เนาะค่ะเนาะ มิสโมขอแนะนำค่ะว่าสินค้าเขาดีค่ะ อันนี้มิสโมบ่มีส่วนร่วมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแพทย์ฝรั่งเศสเป็นผู้เขียนใบสั่งแล้วก็ให้มิสโมไปเอาเนาะจ้าเนาะ ก่อนมิสโมสิได้ตัวนี้มา มิสโมไปเอ็กซเรย์ก่อนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่ามิสโมคิดว่าเมืองไทยเฮามันน่าสิราคาถูกเนาะจ้าเนาะ ซื้อมารักษาแขน เซฟแขนไว้เนาะจ้าเนาะ เซฟข้อมือไว้ในการทำงานเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องเยซุยมิสโมนำแน่เด้อค่ะนะ โอเคค่ะ มิสโมก็สิขอกราบลาไปแล้วจ้า เพราะว่าเวลามิสโมเบิ่งทีวีเบิ่งหยังใส่ มิสโมก็สิใส่ไว้จั่งซี้ บางครั้งนอน มิสโมก็สิใส่จ้า คันสัปดาห์ใดที่มิสโมปวดจริงๆ มิสโมใส่เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ ของมิสโมนะคะ โอเค ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย